สวัสดีครับทุกคนก็ เช้านี้พามาเที่ยวสวน นะครับ ไม่ใช่เที่ยวฮะชมสวนนะครับ ชมสวน ที่บ้าน นะครับมาเดี๋ยวผมพาเดินเที่ยวสวนที่บ้านนะ เราเริ่มจากสวนมะนาวหน้าบ้านก่อนเลยทุกคน นะครับอ่านี่ก็จะเป็นสวนมะนาวหน้าบ้านนะครับมะนาวนี่เราก็ปลูกหลายพันธุ์นะ นะครับหน้าบ้านนี่ก็จะอีกพันธุ์นะครับเป็นมะนาวทั่วไป นะครับอ่าแล้วก็จะมีสวนดอกไม้นะครับมานะปลูกไว้ริมทางนะครับทางเข้าบ้านนะ นะครับแล้วก็จะมีมะพร้าวฮะนี่หอมแล้วก็ น้ำหวานมากนะครับนี่นะฮะ หวานจนแทบไม่ต้องใช้น้ำตาลเลยนะ แล้วถ้าเราเดินเข้าไปในสวนนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปในสวนเลยนะครับเราก็จะเจอพวก สวน น้อยหน่านะครับ แล้วก็ขนุน นะครับ มะพร้าวนะครับมะละกอ นะครับน้อยหน่า นะครับแล้วก็กล้วยนะครับนี่กล้วยกำลัง ออกลูกเลยนะครับแก่ละแก่ละเริ่มตัดได้แล้วนะครับ อ่าแล้วก็นอกจากนี้แล้วยังมีพวกฝรั่งอีกนะฮะ นะครับนี่สวนฝรั่งของเรานะ นะครับแล้วมีฝรั่งอีกนะครับนี่ก็พร้อมพร้อมเก็บ กินได้แล้วนะฮะฝรั่งเนี่ยก็ ขายได้นะ นะครับขายได้นะครับก็มีคนแวะเวียนมาซื้อนะครับมาขอซื้อ เอาไปขายต่อนะครับเห็นไหมครับว่าสวนเนี่ยปลูกมาก็ สามารถที่จะ เก็บกินนะครับแล้วก็ แจกจ่ายเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็ขายได้ด้วยนะเออนะครับขายได้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเราแจกจ่ายเนี่ยเราก็จะได้มนุษยสัมพันธ์กับคนข้างบ้านนะครับ อ่ะแล้วก็เรายังมี ฝรั่งนะครับหลายพันนะเนี่ยฝรั่งอีกพันหนึ่งนะครับ แล้วก็มะละกอครับเห็นไหมครับสุกคาต้นเลยฮะเนี่ยถ้ากินไม่ทันก็จะเป็น อาหารพวกนกกระรอกนะครับเรียกว่าได้บุญอีกนะฮะ นะครับนี่แล้ว เรายังมีพวก พืชผักนี่คือระบบน้ำของเรานะ ระบบน้ำนะครับอันนี้ก็เป็นพวกพืชผักนะครับ ที่ อยู่มีหัวในดินนะครับเช่นพวกมันแก้วมันเทศ นะครับเนี่ยเราก็ปลูกไว้นะครับนะเรียกว่าพื้นที่ใช้พื้นที่นี่คุ้มนะฮะ นี่มะม่วงนะครับสวนมะม่วงเราก็มีมะม่วงมีฝรั่งนะครับมะม่วงก็ส่วนมากจะเป็นมะม่วงเขียวเสวยนะ นะครับเพราะเราชอบกินมะม่วงเขียวเสวยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยนะครับอันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะครับเป็นสวนกล้วยน้ำว้านะ นะครับกล้วยน้ำว้านี่ก็ ขายได้แล้วก็กินได้นะ นะครับนะเห็นไหมครับว่า ว่างๆจากการทำ eBay เนี่ยเข้าสวนนี้ก็ สดชื่นมากเลยนะครับ อ่านะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูระบบน้ำนะครับว่าน้ำที่เรา อ่า เอามารดต้นไม้เนี่ย สวนของเราเนี่ยนะครับ เราใช้ระบบน้ำกันแบบไหนนะ โอเคไปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงสูบน้ำของเรานะ ใหญ่มากเลยฮะ เห็นไหมครับ อลังการมากนะ โอเคนะครับ นี่ นี่เป็นคลองหลังบ้านนะ เป็นคลองธรรมชาตินะ นะครับ เนี่ย ถ้าเราเดินลงไปนะครับ โอ้ ก็จะสดชื่นมากเลยนะครับ คลองอาจจะดูรกหน่อยนะ มีทั้งผักตบ ผักจอก ผักแหน่นะครับ โอ้ยนะ แล้วก็นี่มีสะพานแม่นาคด้วยนะครับนะคอยเธอที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะ สะพานแม่นาคเนี่ยเราก็ทำไว้เอาไว้จิบกาแฟนะครับ ตอนเช้าๆอ่านหนังสือหรือไม่ก็เอามานั่งทำคอนเทนต์ทำไลฟ์สดนะครับ อากาศดีๆนะครับนะ สมองโล่งๆ โอ้เรียกว่าคิดคอนเทนต์ได้ทั้งวันเลยฮะนะครับเนาะอ่าแล้วก็ยังมีป่าไผ่อีกด้วยนะ ป่าไผ่แน่นอนก็ต้องมีหน่อไม้นะครับ หน่อไม้นี่ก็ส่วนมากจะเอาไว้กินมากกว่านะ ไม่ค่อยได้ขายเท่าไหร่นะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูมะนาวไร้เม็ดนะครับนะเห็นไหมครับ เมื่อกี้ที่ผมให้ดูคือมะนาวหน้าบ้านนะ อันนี้อีกพันนะ อันนี้เป็นพันไร้เมล็ดนะครับ นี่เลยเห็นไหมครับนะเราแยกส่วนกันเลยฮะนะครับถ้าเดินมาอีกอีกหน่อยนะครับ เราก็จะเจอสวนกล้วยอีกแล้วนะนะครับ แต่ว่าเป็นกล้วยไข่นะ อันนี้กล้วยไข่นะครับ กล้วยไข่นี่ก็ขายได้เช่นกันนะนะครับ และบอกเลยนะครับว่าเราปลูกเนี่ยแบบไม่แบบออร์แกนิกเลย ไม่มีสารพิษอะไรเลยนะนะครับ ไม่มีใส่ปุ๋ยไม่มีอะไรทำทั้งนั้นนะครับ ธรรมชาติเลยครับอ่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสวนกล้วยอีกเช่นกันนะ แต่เป็นกล้วยหอมนะ นี่กำลังออกลูกนะครับกำลังออกลูกเลยนะฮะนะครับ เดินมานี่หอมมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นกล้วยหอมนะอ่าเนี่ยยาวถึงท้ายน้ำเลยเห็นไหมครับ นี่ก็เป็นการปลูกผักผสมผสานปลูกสวนนะครับนะไร้ทฤษฎีนะครับ ปลูกไปเรื่อยนะครับ แล้วก็มีความสุขกับการปลูกนะฮะ